สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคครูๆกับช่อง cool wanchalerm อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ เราก็จะมา เรียนรู้นะครับวิธีการออกแบบหนังสือเกษียณอายุราชการนะครับ โดยใช้ตัวโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับช่วยในการจัดรูปแบบหนังสือนั่นเองนะครับ จะมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างนะครับ แล้วก็จะมีความสะดวกสบายมากเพียงใด เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอในชุดนี้นะครับ เราจะใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับในการจัดทำนะครับหนังสือเกษียณอายุราชการนะครับ หรือว่าหนังสืออื่นๆก็ดีนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ในวิดีโอตอนนี้ เรานะครับจะมาออกแบบตัว พื้นหลังนะครับ ตัวพื้นหลังที่จะใช้ในโปรแกรม Microsoft PowerPoint กัน ซึ่งผมจะใช้โปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชม ยังไม่เคยใช้งานตัวโปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ก็สามารถศึกษานะครับจากวิดีโอที่อยู่ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ เอาละนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับที่โปรแกรม Adobe Photoshop ผมจะทำการออกแบบตัวที่เป็นพื้นหลังไว้นะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นเทมเพลตในทุกๆหน้าของตัวหนังสือนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เริ่มต้นโดยการคลิกที่ปุ่ม Create New เพื่อทำการสร้างชิ้นงานขึ้นมาใหม่นะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่าเป็น คำนิยมนะครับ คำนิยม แล้วก็ จะใช้นะครับ ใช้กระดาษ ที่เป็น A5 นะครับ A5 ก็คือครึ่งหนึ่งของ A4 นั่นเอง นะครับ ครึ่งหนึ่งของ A4 ก็จะทำเป็น แนวตั้งนะครับ แนวตั้ง โอเคนะครับ เราก็เลือกเป็นกระดาษ A4 จากนั้นก็ปรับความละเอียดไปที่ 300 เลยนะครับ แล้วก็กดโอเค คราวนี้นะครับ เราก็จะทำการออกแบบตัวปกนะครับ ว่าเราจะทำยังไง เดี๋ยวผมมีพื้นหลังนะครับ ผมก็นำรูปภาพนะครับ เข้ามา ใส่เป็นพื้นหลังแบบนี้ก่อนเลย โอเคนะครับ ผมอยากลบไอ้ตัว ด้านบนนะครับ เพราะว่าสีมัน ตัดกันเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลบด้านบนออก ผมก็มาที่ตัวนี้ครับ สร้างเป็น ตัวที่เรียกว่าเป็น Layer Mask นะครับ สร้างขึ้นมา จากนั้นใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ ตัว Brush นะครับ ตัว Brush Tool คลิกขวาเลือกแบบ Brush Tool นะครับทำการเพิ่มขนาดหัวแปรงนะครับ โดยการกดลอลิงนะครับที่คีย์บอร์ด ทำการเลือกหัวแปรงนะครับ โดยการคลิกขวา มาที่ General Brush เลือกแบบ Soft นะครับ Soft Round ก็คือเป็นแบบฟุ้งๆนะครับ ฟุ้งๆ จากนั้นนะครับผมก็ทำการสลับสีนะครับ ให้ สีด้านบนเป็นสีดำครับ เป็นสีดำ จากนั้นเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ซูมเข้าไป สังเกตว่า ตัว ระหว่างพื้นหลังกับตัวท้องฟ้ามันตัดกันเกินไปนะครับ ผมจะทำการระบาย ก็ทำการระบายเลยครับแบบนี้นะครับให้มันฟุ้งๆ คล้ายๆเป็นการลบนะครับ การสร้าง Layer Mask นะครับ ใช้ Layer Mask สังเกตว่าตัวนี้ก็จะทำการลบออกไป ถ้าเกิดว่าเราอยากกลับคืนมานะครับ ก็ทำการสลับตัวสีนี้นะครับ ให้สีขาวขึ้นมาอยู่ด้านบน แล้วเราก็ ระบายเห็นไหมครับ มันก็จะกลับคืนมานะครับ อันนี้คือ ข้อดีของตัว Layer Mask นั่นเองนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่างานของเรามันจะหายไปไหนนะครับ เราแค่ใส่หน้ากากเข้าไปเฉยๆ โอเคนะครับ เราได้พื้นหลังแล้วนะครับ ต่อมาผมก็คิดว่าน่าจะทำให้ตัวภาพนี้นะครับ ปรับ opacity ของภาพนะครับ ลดลงมาสักหน่อย ประมาณสัก เท่านี้แหละนะครับ แล้วก็จะวาดตัวสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ ใช้เครื่องมือ Rectangle Tool นะครับ หรือว่ากดปุ่ม U บนคีย์บอร์ดนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น Rectangle Tool จากนั้นก็ทำการวาดนะครับ มาในลักษณะแบบนี้ โอเค ทำการเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีโดยการดับเบิลคลิกที่ตัว นี้นะครับ Layer Thumbnail เนี่ยนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา จากนั้นก็ทำการเลือกสีนะครับที่เราต้องการใช้งาน โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคไป แล้วก็น่าจะมีอีกสักหนึ่งตัวนะครับ ผมก็ทำการวาดตัวสี่เหลี่ยมขึ้นมาอีก หนึ่งตัวนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนสีเหมือนเดิมครับ คลิกที่ตัวสี่เหลี่ยมน้อยๆตรงนี้เนี่ยนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา จุ่มสีต้นแบบก่อน แล้วก็ทำการ อาจจะทำให้สีจางๆลงสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการสลับ layer นะครับ สลับ layer ลงมาด้านหลังแบบนี้ โอเค กะว่าตัวนี้นะครับจะทำเป็นชื่อนะครับ ชื่อของผู้เขียนคำนิยม จากนั้นก็อาจจะใส่อีกสัก ตัวนี้นะครับวาดรูป สี่เหลี่ยมขึ้นมา ทำการเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับทำเป็นตัวนี้ ออกแบบว่าจะใส่เป็น เลขหน้านะครับใส่เป็นเลขหน้าไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็ให้อยู่กึ่งกลางเลยนะครับ โอเคนะครับทำการคัดลอกตัวนี้นะครับ Ctrl J นะครับ Duplicate Layer ขึ้นมา แล้วก็ทำการเลื่อนลงมาเราจะทำเป็นเงาครับดับเบิลคลิก ทำการดูสีเริ่มต้นก่อนแล้วก็ใส่เป็น เนี่ยนะครับเหมือนเป็นเงา โอเคนะครับออกแบบไปแบบนี้ จากนั้นนะครับ ก็จะมีนะครับมีกรอบตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเอาไว้เป็น ตุ๊กตาว่าเราจะใส่รูปภาพนะครับก็ทำการวาด รูปขึ้นมานะครับปึ๊บแบบนี้ ทำการเปลี่ยนสีนะครับ สักแบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะนำรูปนะครับเราจะนำรูปของผู้เขียนคำนิยมนะครับมาใส่ตรงนี้ โอเคนะครับประมาณนี้ แล้วก็จะมีคำนิยมนะครับ ก็ทำการพิมพ์ข้อความลงไป คำนิยม เดี๋ยวเราดาวน์โหลดฟอนต์ใหม่เลยดีกว่านะครับทำการดาวน์โหลดฟอนต์ โดยใช้ ดาวน์โหลดฟอนต์นะครับจากตัว Google Font นะครับ Google Font ใช้เป็น เลือกภาษานะครับ เป็นภาษาไทย โอเคนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์นะครับฟอนต์ที่ผมชอบใช้งานก็คือตัวนี้ครับ Prompt นะครับ เอาฟอนต์ Prompt มาก่อนแล้วกันนะครับดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ คลิกนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ใช้เป็นพร้อมนะครับ นะครับ เป็นฟอนต์ภาษาไทยนะครับ ปรับขนาดนะครับตามความต้องการ เปลี่ยนสีนะครับ โอเค โอเคนะครับ เราก็จะได้เป็น template นะครับ template ในส่วนนี้เราจะใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อของผู้เขียนคำนิยม ในกรอบนี้ก็จะใส่เป็น รูปภาพนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเลขหน้า โอเคนะครับ เมื่อเราได้เป็นพื้นหลังแล้ว ก็ทำการบันทึกครับ มาที่เมนูไฟล์นะครับ เลือกคำสั่ง Save As ทำการบันทึกนะครับ ลงไปที่คอมพิวเตอร์ของเรา ผมจะบันทึกไว้ที่ Desktop เลยนะครับ Desktop ทำการบันทึกเป็นรูปภาพครับ JPEG แล้วก็เซฟเลย เลือกความละเอียดสูงสุดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการออกแบบตัวคำนิยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้นะครับ ตอนต่อไปนะครับ ตอนต่อไปในวิดีโอตอนต่อไปนะครับ เราจะนำรูปภาพนี้ไปใช้งานในโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับว่าเราจะใส่ในโปรแกรม Microsoft PowerPoint ยังไง เพื่อที่จะออกมาเป็นหนังสือเกษียณอายุราชการนะครับ ติดตามกันเลยครับ ขอบคุณมากครับ